ตั้งแต่มันเริ่มเข้าตลาดมาจนถึงปัจจุบันนี้นะฮะลักษณะเป็นอย่างเงี้ย เราก็ดูว่าเราเรามีทางที่จะหาเวฟ อะไรเด่นๆได้ไหม โดยปกติเราก็จะดูว่าหนึ่งสองที่ลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะมันเด่นที่สุดก็เอาอันนั้น เราดูซิมันในอดีตตัวนี้ตั้งต้นมาเนี่ยมันมีการลงมาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมถ้าเราวัด retracement ของจุดนี้ไปถึงสูงสุดอันนี้ แล้วมันลงมาตรงนี้ เห็นไหมฮะ มันลงมาที่ ตรงนี้ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แตะพอดีเส้นนี้ นะฮะ มันเป็นการลงที่สมบูรณ์ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะคือการลงของหุ้นเนี่ยมันจะต้องมีครั้งหนึ่งที่มันลงใหญ่อะ เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ด แถวเนี้ยมันต้องลงมาแถวเนี้ย ถ้าเราจะใส่อันนี้นะเราก็ใส่ กล่องสี่เหลี่ยมไว้ว่า มันจะลงมาถึงตรงเนี้ย ในกล่องเนี้ย นะครับโดยประมาณนะฮะเพราะฉะนั้นที่มันขึ้นไปตรงเนี้ยไปถึงอ่า ห้าบาทกว่าสี่บาทห้าบาทแล้วมันลงมาเหลือบาทกว่าตรงเนี้ยนะฮะ มันยังไม่จบ นะตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองศูนย์หนึ่งเก้า แล้วการขึ้นครั้งเนี้ย มันยังไม่มีกำลังเพราะตัวนี้มันยังไม่เข้ากล่องนี้ ที่มันขึ้นไปเนี่ยวันหนึ่งมันจะต้องลงมาจบในกล่องนี้นะฮะ ในเนี้ย เพราะฉะนั้นหุ้นอย่างนี้เนี่ย นะระยะยาวเนี่ยยาวจริงๆเนี่ยทางด้านเทคนิคเนี่ยเขาไม่เก็บเข้าพอร์ตกัน เพราะมันมีความเสี่ยงว่าวันมันจะลงมาถึงตรงนี้ได้ ไม่ได้แปลว่าต้องลงนะแต่มีความเสี่ยง นะอ่ะคราวนี้พอเราได้ลักษณะอย่างนี้ปั๊บเราก็มาดูละเอียดขึ้นดูเป็นอ่า เป็น daily chart มันลงมาไม่ถึงเป้า นะฮะ มันก็เลยทำให้ตรงนี้ที่ขึ้นไปตรงนี้ ความเสี่ยงสูงมากว่าอาจจะลงมาถึงตรงนี้ด้วยซ้ำอาจจะนะฮะอาจจะไม่แน่ ที่ก็ดูเนี่ยมันขึ้นไปเรื่อยขึ้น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 เรื่อยๆนะจนถึงตรงนี้ ก่อนที่มันจะลงเนี่ย นะ มันก็ทำเงินให้ทุกคนอย่างน่าพึงพอใจ แล้วเสร็จแล้ว มันก็เริ่มลง เริ่มลงมาที่มันเกิดปรากฏการณ์วันนี้คือมันเปิดแกปแล้ว big black อันเนี้ยเป็นสัญญาณ การ ยอมแพ้ของคนถือหุ้นอ่าแมงเม่ารุ่นสุดท้าย นะ เพราะฉะนั้นก็คาดว่านะฮะถ้าวันนี้มันปิดในลักษณะทำนองนี้นะคาดว่าอาทิตย์นี้ก็จะลงต่อไปอีก นะฮะลงต่อไปอีก มันจะลงต่อไปจนกระทั่งนะฮะอ่าอ่า อันเนี้ยภาพรวมเนี่ย นะฮะ ลงมาถึงตรงนี้ซึ่งคงเป็นไปไม่ได้มันลึกเกินไปแต่ว่ามันจะลงมาถึงประมาณแถวๆเนี้ย แถวๆเนี้ยมันจะเป็น A แล้ว strong B แล้วขึ้น C มันเป็นมันเป็น formation ซึ่งแปลกแต่ว่าเราก็คาดหวังถ้า pattern อย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันจะลงมาถึงประมาณแถวๆเนี้ย นะฮะ แต่มันจะหยุดตรงไหน เราจะหา bottom ยังไง การหา bottom ตรงนี้เนี่ยมันจะต้องดูว่าการเกิดสัญญาณแมงเม่าเนี่ยคือเกิด gap แล้ว big black เนี่ยนะฮะ มันต้องมีอีก มันไม่ใช่ครั้งเดียว มันจะต้องมีอีกแถวๆเนี้ย แถวๆเนี้ย นะจนกระทั่งมันเกิดสัญญาณการสร้างฐาน แถวนี้ มันถึงจะมีโอกาสขึ้นได้ เพราะฉะนั้นอย่างลักษณะหุ้นอย่างนี้ทางด้านเทคนิคเนี่ย ระยะสั้น ไม่สมควรเล่นเลยนอกจากจะเล่นกวนแกว่งเป็นแก็บการพนันชั่วครั้งชั่วคราว รอให้มันสร้างฐานให้เสร็จซะก่อน นะครับ เราเล่นตามน้ำขาขึ้น ถ้ามันไม่สร้างฐานล่ะ ก็แปลว่ามันอาจจะลงมาถึงข้างล่างนี่จริงๆ เห็นไหมฮะ หุ้นอย่างนี้อันตรายมากครับเพราะตัวนี้ก็ไม่ไม่แนะนำเลยนะไม่แนะนำเลยแล้วก็ถ้าตามระบบของทางชมรมเนี่ยนะฮะ เราก็ ขายตั้งแต่มันเป็นสีแดงแถวๆเนี้ย แล้วต่อตลอดเวลาตรงนี้เราก็นั่งเฉยๆเพราะไม่มีสัญญาณซื้อเลย วันนี้เราก็ไม่เดือดร้อนอะไร แสดงให้เห็นว่าการทำตามระบบเนี่ยเราไม่เดือดร้อนจริงๆนะฮะเอาหุ้นตัวนี้มาเป็นตัวอย่างก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี คาดว่าระยะสั้น ยังไม่มีอนาคตครับ ระยะปานกลางระยะยาวก็ยังมองไม่เห็นอนาคตเลย จนกระทั่งมันสร้างฐานเสร็จแล้วไม่รู้เมื่อไหร่ แต่การสร้างฐานจะชัดนะมันจะเกิด อ่า pattern เป็น candlestick หลายหลายๆตัวบริเวณเนี้ย นะฮะแล้วก็มี มี reversal pattern เช่นพวก hammer พวก doji พวกอะไรชัดเจน ตอนนี้นั่งรอครับนั่งรอ เพราะฉะนั้นอ่ายังยังยังไปไหนไม่ได้นั่งรอ หุ้นทุกตัวเนี่ยมันต้องดูตลาดใหญ่ด้วยคือดู SET ด้วยเป็นหลักใหญ่ๆ SET วันนี้เนี่ย มันก็เป็นไปอย่างที่เราได้คาดการณ์ไว้ตั้งนมนานมาแล้ว ว่าไปเจอที่พันหนึ่ง ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเต็มทีแล้ว แต่มันยังไม่ถึงพันหนึ่ง เพราะฉะนั้นเสร็จเนี่ยมันก็มองเห็นชัดเจนว่ามันจะลงต่ออีก เนี่ยมันเริ่มเปิด gap นะฮะแล้วเริ่มมี big black แล้ว สักพักหนึ่งมันจะไปเปิด gap แล้ว big black แล้วลงไปจนกระทั่งถึง bottom แถวๆนี้ เสร็จเนี่ยนะฮะ แถวๆกล่องนี้ เพราะฉะนั้นมันยังลงได้อีกเยอะเสร็จเนี่ย เมื่อภาพใหญ่ของตลาดเนี่ยยังลงได้อีกเยอะ เราก็ไปดูตัวหุ้นตัวนี้ที่เพิ่งลงครั้งแรกวันนี้ ก็เห็นชัดว่ายังลงได้อีกเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตื่นเต้นไปช้อนซื้อกัน คาดว่ายังลงได้อีกเยอะครับ อีกเยอะเลย ตามตามตัวใหญ่ของตัวตัวตลาด index ตัวแม่นะครับ ก็ หลายคนก็พูดว่าตลาด เสร็จเนี่ยมันมันมันจบละ มันไม่มี opportunity จะทำอะไร ซึ่งเป็นการเข้าใจผิดนะฮะ ตลาดเนี่ยเมืองไทยเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ตลาดหุ้นอันเดียวที่ที่ ที่เสร็จอะที่เขาเรียกอะไรอะที่ Stock Market of Thailand นะเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้อันนั้นอะอาคารอาคารเอียงๆอะนะ
อืม ครับ
เขามี ที เอฟ เอ็กซ์ ด้วย ทุกคนก็รู้ดีอยู่ แล้วก็ลุงก็ได้บอกแต่แรกแล้วนะเกิดสัญญาณตรงเนี้ยนะเป็นไอ้ Gartley signal ตัวเนี้ย
ใช่ครับ
ว่าให้ sell short นะฮะ เป็น opportunity ที่ sell short ได้กำไรมหาศาลเลย เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจตลาดว่าตลาดเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเริ่มจาก long อย่างเดียว ไม่จำเป็นต้องเข้าไปซื้อแล้วรอให้ขึ้นทำกำไร มันเข้าไปขายก่อนก็ได้ เราซื้อซื้อซื้อกลับคืนเมื่อตอนมันลงต่ำซึ่งอันเนี้ยที่เราทำมาแต่แรกเนี่ยนะที่พูดกับทุกรายการที่ที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยว่าเสร็จเนี่ยมันต้อง sell ก่อน sell short นะมันไม่มีทางขึ้นเลย ถ้าเรา sell short ตามสัญญาณที่เราให้ตั้งแต่วันนั้นเนี่ย มันก็เป็นรูปนี้ นี่ SET ห้าสิบเดือน March นะครับ ที่ ที เอฟ เอ็กซ์ เราก็ short ตรงนี้ดีอะสัญญาณ short แล้ววันนี้เราก็หัดตั้งเฉยๆไปเรื่อยๆ โอ้โหกำไรนับไม่ถ้วนเลยนะครับ เพราะอย่าลืมว่า leverage สูงมากในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย ทุก point เนี่ยมันเอาเท่าไหร่สองร้อยคูณนะคิดดูแล้วกัน เยอะฮะกำไรมหาศาลเลย เพราะฉะนั้นก็อยากจะเตือนว่าเราต้องเข้าใจตลาด ว่าตลาดเนี่ย มันมี open position ได้สองทาง open long ก็ได้ open short ก็ได้ ส่วนการ take profit long ก็ตามหลักการอะไรเรียนมาก็ว่ากันไป การ take profit short ก็อีกเรื่องหนึ่ง ตกลงมันมีทั้งหมดสี่สัญญาณ ไม่ใช่สองสัญญาณ คือเราเข้าใจผิดมีแค่ buy กับ sell ซื้อกับขาย มันมีสี่นะครับ ซื้อ take profit ซื้อ ขาย take profit ขาย มันมีสัญญาณของมันนะฮะอย่างตอนนี้เนี่ยถ้าฟังมาตั้งแต่แรก เราก็ขายตรงนี้ short short sell แล้วนั่งเฉยๆ จนกว่ามันจะเกิดสัญญาณแมงเม่าตรงนี้ลึกๆนะแล้วก็มีสัญญาณกลับตัว เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็การที่เสร็จมันเป็นอย่างนี้เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าหมดหวัง ถ้าเราเข้าใจเราก็ได้เงินจากการ short แต่ไหนๆก็ดูวันนี้ไปแล้วแล้วมาดูถึงตัวไอ้ WHA ตัวนี้ด้วยว่าหุ้นมันลงมาอย่างเงี้ย จะทำยังไงดี ในลักษณะของอ่า technical analysis นะฮะลักษณะอย่างนี้เนี่ยมักจะลงต่อครับ มักจะลงต่อ มักจะเปิด gap แล้ว big black ต่ออีกสักครั้งสองครั้ง นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยถึงจะหาทางสร้างฐาน ถ้าสร้างฐานเสร็จแล้วถึงจะมีโอกาสขึ้น เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ก็อย่างน้อยก็อีกสักประมาณเดือนนึงนะครับ ค่อยมาดูอีกทีว่ามีโอกาสไหม ตอนนี้มองไม่เห็นทางเลยครับ นี่มันมันเดือนกุมภาเชื่อมีนาเมษาประมาณนั้นแหละครับ ประมาณเดือนหนึ่งนะฮะ เพราะว่ามันต้องรอให้เกิดสัญญาณแมงเม่าขายแบบขายทิ้งเนี่ย ลงมาสักเฮือกสองเฮือกก่อน ที่สำคัญเปิด gap big black เนี่ยขออีกสักครั้งหรือสองครั้ง เมื่อได้แล้วเนี่ยก็ขอการสร้างฐาน เมื่อสร้างฐานเสร็จแล้วถึงจะขึ้น เพราะอันนี้เราคาดว่าสักอาทิตย์หนึ่งสร้างฐานสักเดือนหนึ่ง นะเราค่อยมองเห็นทางขึ้น นะครับ แล้วหุ้นตัวนี้ก็เฉยๆอย่าไปทำอะไรมัน แต่ก็ให้ดูเอาไว้ว่าการเล่นหุ้นเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องต้องซื้ออย่างเดียวแล้วรอขาย ขายก่อนก็ได้ อย่างเช่นเราดูตัวเนี้ยอ่าถ้าเราเข้าไปในตลาดเนี่ย เราดู ตัวเนี้ย มัน short ได้ไหม นะฮะ ดู futures เนี่ยมัน short ได้ เห็นไหมหุ้นตัวเนี้ย WHA เนี่ย นะใน ที เอฟ เอ็กซ์ มันมีนะ เนี่ย เขาก็บอกชัดเจนว่ามี ถ้ามีปั๊บเราเข้าไปสิ เข้าไป WHA เนี่ยนะฮะเราไปดูเดือนอะไร เราจะเอาเดือนโซเดือน March ก็เดือนเอ่อ เนี่ย เนี่ยมันก็ได้หุ้นอย่างเงี้ย นะถ้าได้หุ้นอย่างเงี้ยก็แปลว่าอะไรคุณก็ sell ตั้งแต่ short นะตั้งแต่แถวเนี้ย ตั้งแต่ห้าบาทกว่า นะฮะ ดูการลงของของ future สิ มันหนักกว่าหุ้นธรรมดาอีกเห็นไหมฮะ ของเราที่ว่าลงเยอะแล้วยังไม่รุนแรงเท่านี้นะไอ้นี่โอ้โหมันทิ้งหมดตัวจริงๆ เนี่ยกำไรทั้งนั้นเลยนะแล้ววันนี้พลาดไปแล้วไม่เป็นไรก็ นั่งเฉยๆแล้วเอาไปพิจารณาตัวเองว่าทำไมเราไม่เล่นสองทาง ถ้าตลาด bearish มากๆเนี่ยแทนจะนั่งโวยวายว่าเอ้ยทำไมรัฐบาลไม่ช่วยทำไมไม่ตั้งกองทุนมาซื้อหุ้นมันไม่ใช่เรื่องอะครับ ตลาดลงก็ short สิครับดีใช่ไหมคุณจะไปสร้างสถานการณ์ อ่าใหม่ๆขึ้นมาโดยที่เป็นเป็นของปลอมได้ยังไง สมมติว่าเขารัฐบาลเขาเปิดกองทุนอะไรก็ไม่รู้เพื่อจะซื้อหุ้นกันนะก็ดีใจว่าโอ้ยอะไรมันผิดธรรมชาติอะ ธรรมชาติมันคือว่ามันขึ้นลงปล่อยไปเถอะ เราดักให้เจอแล้วกัน นะถ้าเราจะขาย sell short ตรงนี้ เราคิดแล้วกันถ้าเรา sell short ตรงนี้เราจะ stop loss ที่ไหน เห็นไหมถ้า sell short ตรงนี้ปั๊บเนี่ยเราก็ stop loss ที่จุดสูงสุดตรงนี้ ถ้ามันขึ้นเราขาดทุนใช่ไหมฮะถ้ามันขึ้นเราขาดทุนเราก็อ่า ตรงนี้ เนี่ย นี่คือจุด stop loss ของเราเห็นไหม เรา sell ตรงนี้ ถ้ามันขึ้นตรงนี้เรา stop loss เพราะฉะนั้น risk ของเราก็ประมาณเท่านี้ ประมาณเท่าไหร่อ่า สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบตังค์ สี่สิบตังค์ เพราะฉะนั้น reward ของเราจะเอาหนึ่งต่อเท่าไหร่อ่ะหนึ่งต่อสองหรือหนึ่งต่อสามก็ว่ากันไป มันก็ได้แล้ว พอได้ปั๊บก็รอ reversal signal เพื่อเพื่อจะ take profit เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดได้อย่างนี้นะตลาดลงเราก็ไม่เดือดร้อน เราก็ยังเราก็ยังมีตัวให้เล่นได้ไป short WHA ตรงเนี้ยแดงเนี่ย short เรารอซื้อกลับคืน ง่ายๆ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจเรานึกว่าตลาดเนี่ยเล่นได้ทางเดียว คือต้องซื้ออย่างเดียว เรารอขายเอากำไร มันก็ขาดทุนนะสิครับแย่เลยถ้าเจอตลาดลงแรงๆเนี่ย นะถ้าแดงตรงนี้แล้วไม่ออกก็ติดดอย เราติดดอยเจ็บด้วยลง ยับเยินเลยนะครับจะมีอีกเยอะเลยนะฮะหุ้นที่ลงยับเยินอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ขายได้กำไร short ได้กำไรเยอะแยะเลยในตลาด ในตลาดประเทศไทยเนี่ยแล้วเราก็สามารถสแกนทำได้ทุกวันไปเรื่อย
ครับ
เพราะก็ฝากเอาไว้ว่า เมื่อตลาดมันมีให้เล่นสองทาง ก็พิจารณาสิครับเล่นสองทางได้ไหม ถ้าเล่นไม่เป็นจะไปโทษตลาดเขาได้ยังไง นะฮะ ไปโทษเขาไม่ได้ธรรมชาติเขาเป็นอย่างนี้เขามีทั้งสองทาง บอกโอ้โหมันลงพินาศสันตโลตลาดเราพังหมดแล้วมันพังที่ไหนล่ะครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นตลาดอะ แล้วขาดทุนยับเยินขาดทุนที่ไหนล่ะครับก็ short สิครับ ทำไมต้องลองก่อนล่ะ นะงั้นตั้งสติให้ดีคราวนี้พลาดไปแล้วไม่เป็นไรรอคราวต่อไป นะฮะ เดี๋ยวพอมันจะขึ้นปั๊บนะเปลี่ยนเป็นเขียวขึ้นนะ
อืม
ไม่กล้าซื้ออีกเห็นไหมก็อย่างเงี้ย
ครับจริงครับ
ไปตั้งพิจารณาแล้วกันนะพิจารณาตัวเราเองแล้วกันนะ